สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือว่าเรื่องราวของนวัตกรรมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะ กับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้คุณผู้ชมคะเรียกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักนะคะ กับคนเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนโดยผู้หญิงนะคะ โดยแพทย์หญิงด้วยนะคะ ฟังแล้วแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะสำหรับจุ้มจิ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ แพทย์หญิงมายุรากุสุมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาในรายการในวันนี้นะคะ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะนั่นก็คือขอต้อนรับนะคะ แพทย์หญิงลลิดาวีระวิทยานันท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อง
นะคะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาในรายการในวันนี้สละเวลามาค่ะ ทั้งสองท่านเนี่ยจะมาพาเราเนี่ยได้รู้จักสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยรู้จักมา ถ้าเป็นคนในแวดวงการแพทย์หรือสาธารณสุขเนี่ยจะรู้พอรู้ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเอ๊ะไม่ได้อยู่ในวงการนี้ก็อาจจะไม่ได้รู้จักวันนี้นะคะวันนี้นะคะ ท่านนายกมาเองนะคะ เดี๋ยวจะมาอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยเล่าให้เราฟัง อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักว่าเนี่ยหัวอาจารย์เนี่ยกิจกรรมนี้อยู่มานานได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่อาจารย์มาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เล่าจุดเริ่มต้นและที่มาหน่อยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ อ่า ก็อย่างที่ท่านพิธีกรพูดนะคะ ว่าสมาคมเนี่ย
ค่ะ
อ่า เป็นที่รู้จักอยู่บ้างในพวกหมอทั้งหลาย แต่หลาย
ค่ะ
แต่หลายคนก็ไม่รู้จัก
อ๋อเหรอคะอาจารย์
<laughs> บางคนพวกน้องแพทย์เนี่ยบอกว่า โอ้ไม่เคยรู้ว่ามีสมาคมนี้ก็มีค่ะ
อา
เพราะอาจจะเราประชาสัมพันธ์น้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนประชาชนก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า เราก็เป็นสมาคมหนึ่ง จริงๆเราก็ถือกำเนิดหลังจากแพทย์สมาคมด้วยซ้ำไป เรามีแพทย์สมาคมซึ่งรวมแพทย์ทั้ง
อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมดของประเทศไทยส่วนสมาคมแพทย์สตรีเนี่ยมันถือกำเนิดที่หลังค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะ
อยากอยากฟังค่ะอาจารย์ขา เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
อันนี้ตั้งแต่ยังจิ้มยังไม่เกิดละมั้งพศ
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนอะ
อ๋อ
หกสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้นะคะซึ่งสมัยโน้นเราไม่ค่อยมีแพทย์สตรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เรามีแพทย์สตรีตอนนั้นเขายังไม่ให้เรียนด้วยซ้ำไปให้มีแต่แพทย์ผู้ชายเรียน
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุให้ท่านท่านหนึ่งเนี่ยชื่อคุณหมอเพียรเวชบุญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ดร.เพียรเวชบุญหรือแพทย์หญิงเพียรเวชบุญเนี่ยท่านไปเรียนที่ต่างประเทศไปเรียนที่ฝรั่งเศสจบแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็ได้ไปร่วมกิจกรรม
ค่ะ
กับแพทย์สตรีนานาชาติซึ่งเขามีสมาคมแล้ว
ค่ะ
ท่านก็มองว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเราก็มีแพทย์สตรีทำไมยังไม่มีสมาคม
ค่ะอาจารย์
ซึ่งตอนตอนนั้นคนแพทย์สตรีเราก็อาจจะจบมาบ้างแต่
จำนวนน้อยอืมค่ะ
อาจจะยังไม่มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยกลับมาทำงานเมืองไทย
ค่ะ
คุณหญิงเพียรเวชบุญตอนหลังท่านได้เป็นคุณหญิงนะคะ
ค่ะ
ท่านก็มาชักชวนแพทย์สตรีในประเทศไทยช่วงนั้น สองพันห้าร้อย เอ่อ สี่ร้อย เนี่ยแหละแล้วก็มาชักชวนแพทย์สตรีระดับที่เป็นผู้นำที่เป็น working ผู้บริหารไม่ใช่เป็นอาจารย์ใหญ่ๆ
ค่ะผู้บริหาร ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นอาจารย์ดรอาจารย์แพทย์หญิงคุณมานาท่านเป็นคุณหญิงนะคะอยู่โรงพยาบาลจุฬา
อื ม ค่ะ
มานาบุญคันผลถ้าคนสมัยรุ่นรุ่นของอาจารย์นี่ก็จะ
ค่ะ
ทำมีคนรู้จักกันนะคะ
ค่ะอาจารย์
คุณหญิงตวงภาคธรรมวานิชอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ตระหนักจิตเป็นต้นนะคะอาจารย์สนใจคือระดับที่เป็นอาจารย์ใหญ่ๆเนี่ยได้มาคุยกัน
ค่ะอาจารย์
ว่าเราน่าจะมีสมาคมไหมแล้วก็ท่านก็ไปดูงานที่ต่างประเทศเช่นเวียดนามเวียดนามก็มีสมาคมแล้วแล้วก็มีกิจกรรมเพื่อสังคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็กลับเข้ามาถามตัวเองแล้วก็เลยเป็นที่มาของการรวมกลุ่มแล้วก็ตั้งเป็นสมาคมซึ่งก็เป็นทางการก็ต่อเมื่อปี สองพัน
ห้าร้อยสิบ
ห้าร้อยสิบสาม ใช่ไหมคะกว่าจะได้
สิบสามแล้วค่ะ
อืม
จดทะเบียนเป็นสมาคมนะคะ
อืม แต่จุดเริ่มต้นนี้ตั้งแต่ปี
สองพัน
สองพันสี่ร้อยเก้า
สี่ร้อย
เก้าสิบ
สิบสาม
เก้าสิบ
สาม
อืม
ค่ะ
คุณหมอเพียรที่เป็นในไทย พี บี เอส ที่เป็นละครหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะท่านเดียวค่ะ
ใช่เลยค่ะ
สุดยอด
นั่น
ท่านเป็น
มากอาจารย์
เลยค่ะ
คนที่มีความคิดริเริ่มเยอะแล้วท่านก็มาเป็นแม่ของเด็กกำพร้าเยอะๆนะคะท่านอยู่ทำงานเกี่ยวกับมโรคทำงานเกี่ยวกับสตรีที่
ขนลุก ค่ะอาจารย์
ขายบริการในช่วงแรกๆ
ทำงานขายบริการอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
โอ้
ที่ด้อยโอกาสทางสังคม
ท่านก็ ดูแลพวกเด็กที่คลอดโดยที่ถูกทิ้งอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีมูลนิธิของท่านอยู่นะ
ยังอยู่ค่ะ
อ๋อ
มูลนิธิอ่าค่ะ
ที่ยังดูแลเด็กๆอยู่จากในในโอ้อันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ได้รู้จักผ่านทางทางสถานีโทรทัศน์ค่ะนะคะทำเป็น
ค่ะ ไทยพีบีเอสฮ่าฮ่าท่านเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
ซีรีส์แบบสุดยอดมากเลยค่ะเห็นแล้วแบบโอ้เนาะ
<laughs> คนเดียวกัน เราก็ภูมิใจนะคะว่าท่านก็ได้มีส่วนที่ให้กำเนิดริเริ่มในการคิดแล้วก็เชิญชวนแต่ว่าการต่อมาที่จะตั้งเป็นสมาคมได้เนี่ยต้องอาศัยแพทย์อีกหลายท่านแล้วก็อาศัยความ
ค่ะ ค่ะ
มุ่งมั่นทุ่มเทในการที่จะรวมกลุ่มกันและทำประโยชน์ แล้วก็รวมตัวกันเพื่อจะรวมกลุ่มกันให้ได้
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายปีค่ะ จนหนึ่งคือเป็นสมาคม
ค่ะ
แล้วอันที่ในช่วงแรก สิบ ปีก่อนหน้าหลังการตั้งเนี่ยก็ยังไม่มีที่ทำการก็ไป
อื ม
ท่านก็มาทำงานเพื่อสังคม
อื
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์สตรีที่เป็นอาจารย์ทางด้านสูตินรี
ม
อา
เวช เพราะฉะนั้นท่านก็มาเปิดคลินิก
เหมือนอาจารย์ ค่ะ
ดูแลสุขภาพสตรี เช่นไปขอใช้สถานที่ของโรงพยาบาลเซนต์โยเซฟ ใช้สถานที่ของอาคารเช่าของอาคาร
แถวหลานหลวงนะคะอาจารย์
ค่ะที่หลานหลวงค่ะก็คือคือมี
แถวหลานหลวง ยังไม่มีหลักแหล่งในช่วง
ยังไม่มีหลักแหล่ง
อ
<chuckles>
ค่ะ ที่หลานหลวงนี่ก็อยู่นานค่ะ
า
เป็นที่ดินทรัพย์สิน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาคารทรัพย์สิน
ค่ะ
ท่านก็ท่านนายคุณหญิงวิจิตราธนรัตน์ ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของภรรยาของท่าน
ในยุคนั้นค่ะ
ตอนนั้นยุคนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์อาค่ะ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ
ค่ะ
ท่านก็มอบสถานที่ให้ได้ใช้ นั่นใช้อยู่หลายปีค่ะ ขับรถผ่านไปผ่านมาจะเห็นเปิดคลินิกสตรี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงก็จะมีโรคภัยเยอะนะคะ
ค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ
นึก นึก คือพออาจารย์พูดว่าสมัยก่อนยังไม่มีหมอก็จะนึกกันไม่ออกในปัจจุบันหมอผู้ หมอ หมอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
หมอเยอะอ่าฮะ
พออาจารย์พูดเราจะนึกไม่ออก พออาจารย์ย้อนไปถึง ถึงอาจารย์ อาจารย์หมอเพียรอย่างเงี้ยค่ะ พอ
ค่ะ
พอมันผ่านมาเป็นซีรีส์ในตอนนั้นเลยมีภาพที่เห็นชัดเลยที่เขาจะบอกว่าไปเรียนทำไมกลับมารักษาใครจะให้รักษาใครจะเชื่อถือ
ใช่เลย
หมอผู้หญิงใช่ไหมคะอาจารย์มัน
ใช่ค่ะใน
ค่ะ
ก็เลยแบบ
ช่วงเวลานั้น
ค่อยนึกภาพออกว่าอ๋อที่อาจารย์พูดว่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับยังไม่มีผู้หญิงเรียนมัน
ความเป็นผู้หญิง
มันเป็นความสังคมที่แบบว่าใครจะให้หมอผู้หญิงรักษาในในเรื่องนั้นเขาเขาถ่ายทอดออกมาได้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะอาจารย์แต่ก็คือเข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงถึงกลับมานอกจากจะทำงานตรงนั้นเพื่อสังคมเพื่อเพื่อสตรีเพื่อผู้หญิงเรื่องโลกโลกของผู้หญิงโดยเฉพาะแล้วอาจารย์ยังมุ่งมั่นมาจะกำเนิด
ค่ะ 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 ค่ะ
พัฒนา
สมาคมแพทย์สตรีขึ้นมาเลยเพราะว่า
วงการ ใช่ค่ะ
ณจุดนั้นมันยังไม่เป็นการยอมรับ
ใช่ใช่ด้วยค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะอาจารย์ อืมสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ก็เลยเป็น
ค่ะ <chuckles>
หกสิบ กว่าปีนะคะอาจารย์
ที่มา ขึ้นมาเป็นแพทย์สตรีแต่เอาจริงๆไหมคะพอคือพอเราอยู่ในยุคปัจจุบันนะเราก็จะรู้สึกว่าโรคบางโรคของผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความสบายใจที่ที่อยากจะคุยกับคุณหมอผู้หญิงมากกว่าคุณหมอผู้ชายค่ะอาจารย์มันก็เป็นแบบ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกโอ้โชคดีจังเลยที่โลกนี้มีแพทย์สตรีอาจารย์ ถ้าไม่ผ่านยุคนั้นมาได้นี่แหละจะต้องเจอคุณหมอผู้ชายหมดเลย
สมัยก่อนมันไม่มี สามสิบ บาทนะคะ
ค่ะอาจารย์
แต่ก่อนเราทำงานเนี่ยสมาคมที่ตั้งมาเนี่ยเพราะฉะนั้นทำงานเรื่องบริการสังคมเยอะค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องคลินิกของสตรีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จุ้มจิ้มอาจจะนึกไม่ออก ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยมันขายบริการเยอะนะคะ แล้วก็ถูกกดขี่จากพวก
เหมือนในหนังเหมือนในหนังใช่ไหมคะ
แมงดาแม่เล้าพ่อเล้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็จะมีโรคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ก่อนมีครบหมดเลยค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องนี้คือโรงพยาบาลบางรัก ตอนนั้นก็มีคนเข้าไปเยอะมากนะคะ
ค่ะ
หมองในหนองในเทียมซิฟิลิส โรคหูด โรคอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นคลินิกของ
ค่ะ
สมาคมเนี่ยก็ได้ดูแลคะได้ดูแล
อื่ ม
มาก
ได้ได้ดูแลในเรื่องอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
นั่นก็เป็นสาเหตุว่าเราก็เลยยังดูแลมาจนยังมีคลินิกที่ดูแลมาจนถึงปัจจุบัน
อา
ทุกวันนี้
นี้
อ๋อ
ส่วนเรื่องการแพทย์อื่นๆเนี่ยสมัยก่อนยังไม่มีสามสิบบาทเนี่ยเนื่องจากว่าสมาคมมีแต่แพทย์เนี่ยก็จะออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เหมือนกันไปในพวกชุมชนแออัด
อาค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ตัวสมาคมเองเนี่ยก็อาศัยการเสียสละของแพทย์เนี่ยเช่นมีผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังมีผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นก็มาเปิดคลินิก
ค่ะอาจารย์
ให้บริการอันนี้ฟรีนะคะ
ฟรีใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่คิดมูลค่าเพราะว่า
โอ้
ท่านเสียสละค่ะ
ค่ะ
คนสมัยก่อนพวกรุ่นพี่นี่โอ้โหสมัยรุ่นก่อนๆเนี่ยรุ่นอาจารย์รุ่นอะไรทั้ง
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ท่านเสียสละมาก
ซึ่งแต่ก่อนคือมันไม่มีสามสิบ บาทตุ้มจำได้เลยว่า
ไม่มีสามสิบบาท
เหมือนเขาบอกกันเลยว่า
การเข้าถึงยากมาก
มีเงินเก็บตลอดชีวิต หรืออะไรเงี้ย ก็คือถ้าป่วย หนึ่ง ที ก็คือเงินนั้นเนี่ยมันจะหมดเลย
อาจจะล้มละลายได้
มันจะกลายเป็นคนหมดตัวเลย
คือ
หรือบาง
ข้อสำคัญคือเขาไม่มีที่ที่จะไปด้วยค่ะไม่รู้จะไปที่ไหนค่ะเพราะการรักษากันเอง
อ๋อ โรงพยาบาลน้อย
เข้าถึง
อะไรพวก
อืม
ยากน้อย
นี้ค่ะ
ไม่เพียง
อืม
ค่ะ
พอค่ะ
ค่ะ
ไม่เพียงพอ
ค่ะ
อาจารย์ อืม
เรามีเรื่องของทันตกรรมเคลื่อนที่ได้ตั้งแต่สมัยนั้น
อามีหน่วยทันตกรรม
สมัย
เลย
เคลื่อนที่ด้วย
นั้นเลยเหรอคะอาจารย์โอ้
สมัยนั้นเลยค่ะ ถือว่าเป็น
ทันตกรรมนี่ก็เป็นลูกหลานของเป็นลูกหลานของแพทย์สตรีค่ะ
ยุคแรก ๆของการเคลื่อนที่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจริงๆเป็นท่านท่านท่านหนึ่งท่านมีลูกเป็นหมอฟันเนี่ยเอาไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปด้วย
ออกหน่วยด้วยเออก็
ค่ะ ก็เป็นทันตแพทย์สตรีท่านหนึ่ง <chuckles> ก็คือเป็น
เออก็ <laughs> ก็ดีค่ะ
เป็นเหมือน เป็นเหมือนกับเป็นองคาเป็นเหมือนกับอะไร
เป็นเครือข่ายเป็น
เป็นองค์รวมเป็น
ทีมเวิร์คค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นแพทย์สตรี
แล้วเราก็ยังไปตรวจในเรือนจำ
อื
นะคะเพราะเรามี
อืม
ม
หญิงใช่ไหมคะอ๋อใช่เลย
ทัณฑสถานหญิงค่ะใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นบริการของสมาคมอันนี้ก็คือเอ่อคือแบ่งเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเป็นช่วงก่อนสามสิบบาทก็จะทำในลักษณะนี้แล้วก็
อา เริ่มต้นก็ เริ่มต้นก็คือในกรุงเทพก่อนใช่ไหมคะอาจารย์?
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ส่วนจะ ค่ะ
อ๋อเป็นอาจารย์คุณหมอใน
ค่ะชุมชนแออัดเป็นอาจารย์คุณหมอค่ะ
ในใน ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพค่ะ
และปริมณฑลมารวมกัน
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมีกี่ท่านคะอาจารย์ แบบว่าช่วงแรก ปีแรก ๆ เนี่ยจะมีสักกี่ท่านที่สละเวลามาช่วยดูคะอาจารย์
อ๋อเท่าที่อาจารย์ตอนที่พี่อาจารย์เข้าไปในในสมาคมเนี่ยคือไปอยู่กับสมาคมตั้งแต่ปีสามสิบมาแล้วเนี่ยก็จะมีอาจารย์หลายท่านค่ะหลายท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าของโรงแรมตะวันนา
ค่ะ อา ค่ะ
อืม
รามาดาเนี่ยนะคุณตะวันสุรวงศ์เนี่ยท่าน
อืม อืม
อืม
ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
ค่ะ
มีอาจารย์ตนักจิตอาจารย์ประไพ
อ๋อ
โอ้สมัยนั้น
พันธ์อาจารย์ สนใจพงสุพัฒน์อาจารย์หลายท่านค่ะแล้วรุ่นเพื่อนนี่ก็ยังมีอย่างเช่นหลายท่านเอ่ยนามไม่หมดทุกคน
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็คือทุกคนเป็นลงแรงโอ
ลงแรงแล้วก็ลง้ทรัพย์ด้วยนะคะ
ลงแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
เราไปดูเนี่ยยังมีโต๊ะมีชื่อท่านอยู่เลยคือสรุปว่าเป็นสมาคมการกุศล
<chuckles>
ค่ะอาจารย์
คือทุกคนพูดแต่คิดแต่เรื่องการกุศลไม่ค่อยได้คิดเรื่องของตัวเองเท่าไหร่อันนั้นก็เป็น
ค่ะ
อืม
เหตุให้สมาคมเราเนี่ยได้เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าใครบริจาคให้สมาคมเนี่ยได้รับยกเว้นภาษี
อื
แล้วเป็นสมาคมเดียวเขาบอก
ม ค่ะ เหรอคะอาจารย์อ๋อ
ใช่เขาบอกเป็นสมาคมเดียว
เพราะว่าคำว่าสมาคมเนี่ยไม่ใช่เหมือนมูลนิธิถ้ามูลนิธิเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้
เออ
แต่ว่าทางสมา
ค่ะ
พิเศษ
เป็นพิเศษ
อาค่ะ
สมาคมแพทย์สตรี
ลำดับจากกระทรวงการคลังนี่ลำดับที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่เราได้
ใช่ คือ คือก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆคือเราก็ต้อง
อืม ค่ะอาจารย์
<chuckles>
เอาผลงานว่าที่เราทำไปเนี่ย เราไป อ่า เราทำจริงนะ เราทำอะไรบ้าง
ค่ะค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ก็คือเลย เลย เลยได้สามารถเสมือนหนึ่งมูลนิธิ แต่เป็นสมาคม โอ้โฮ เจ๋งมาก
เป็น
ทำ
ค่ะเจ๋ง
สมาคม
อยู่นานนะคะคุณหมอคะเพราะว่าเราจะได้เป็นประมาณปีพุทธศักราช
มาก ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว
อื
ที่จะได้ตรงนี้ออกมา
ม
ค่ะใช่
ค่ะ
คือพิสูจน์กันกว่า
ค่ะ
สามสิบ ปี
อื
นะคะ สิ่ง
ม
ค่ะ
ที่
ค่ะ
มุ่งมั่นทำมาตลอด
ค่ะ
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 แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อย ๆ อาจารย์คะก็คือยังยังมุ่งมั่นยังคงอยู่คลินิกก็ยังอยู่
ต่อยอดมาเรื่อยๆยังอยู่ ยังอยู่ค่ะ
โอ้
ยังอยู่
ค่ะ
โฮ
ค่ะ
คลินิกยังอยู่แต่เราลดลงค่ะคือหลังจากที่
ค่ะ
อ่าสามสิบ
เริ่มมีโครงการ
บาทออกมาเนี่ยเรา
ค่ะ
อืม
ก็ออกไป ออกหน่วยเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ๆเข้าถึงทุกคนเข้าถึง
เราก็เลยยังเหลืออยู่กับ อ่า อยู่กับสมาคม
ค่ะ
โอ้ ภาพนี้คลาสสิกมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะอันนี้สุขศาลานางเลิ้ง
อ๋
ภาพคลาสสิกมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ของ
อ
กรมสาธารณสุข
ขา
ค่ะค่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
้ ยุคนั้นเลยอะนะคะ
ค่ะยุคนั้นเลยค่ะ
สมัยแรก
เหมือนใน เหมือนในซีรีส์เลยค่ะอาจารย์แล้วก็นึกภาพออกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนต้องเข้าถึงยาก แล้วก็
ค่ะ
ๆสมัยนั้นเลย
โรคโรคภัยแบบนั้นคนก็รังเกียจ
สถานที่เป็นแบบนี้ <chuckles>
อื
<chuckles> ค่ะ
ม สุดยอดเลยค่ะอาจารย์สุขศาลานะคะต้องแยกด้วย
สมัยก่อนนะคะก็สมัยก่อนก็ทุ่มเทเยอะ อย่างอาคารที่เราทำการอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อยู่บนถนนสุขุมวิท
ค่ะ
เป็นที่บริจาค
เรียกว่าใจกลางเมืองเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่บริจาคจากคุณหลวงแพทย์โกศลที่ตั้งบริจาคเนี่ย
ที่ตั้งตอนนี้ปัจจุบันนะคะอาจารย์ ค่ะ
ท่าน ที่จริงท่านยกให้กาชาดแล้วแบ่งส่วนหนึ่งให้เรา แล้วท่านก็บอกว่าถ้าเราเลิกกิจการเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
ขอให้ยกให้กาชาด
อย่างภาพ
อืม
นะคะ อันนี้ก็โดยความกรุณาของท่านค่ะ เป็นที่ เป็นที่แหล่งเงินแหล่งทอง <chuckles> ทำให้
อืมสุขุมวิท อาจารย์
สุขุมวิท
สุขุมวิท
ค่ะ
แต่มันก็ทำให้บริการของเราเนี่ยคนเข้าถึงได้
ใจกลางนะคะ
อา
ง่ายขึ้นนะคะ
รถไฟฟงรถไฟฟ้าเข้าถึง
ค่ะรถไฟฟ้าค่ะใช่ค่ะ
สถานีเอกมัยเลยค่ะคุณหมอ
เออ เอกมัยใช่ไหมคะ ก็คือตรงนั้นก็คือเป็นจุดให้บริการหรือติดต่อ
เดินลงมาถึงจุดนั้นเลย
อยากจะให้ไปออกหน่วย
เป็นจุดให้บริการ
อะไรอย่างงี้ ก็ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะเบอร์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โทรศัพท์ ค่ะค่ะ
เป็นที่ทำการ
อืม
เราเปิดคลินิกอยู่ใน
ปัจจุบัน
ค่ะ
นั้นค่ะ ยังเปิดอยู่ค่ะ
อา
เปิดอยู่ ณ ขณะนี้นะคะ ด้วยความมีรถไฟฟ้านี่ก็คนก็นิยมมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็ในช่วงนี้ก็บริการทั้งหลายนี่ก็ลดลงไปเหลือคลินิกมะเร็งอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
คลินิกมะเร็งในสตรีนะ
อา
คือ คือตรวจปากมดลูก
ค่ะอาจารย์
นะคะ แล้วก็ตรวจเต้านม ก็ตรวจเบื้องต้นค่ะ
อา
แล้วก็สอนด้วยว่า เออ อย่างตรวจเต้านมเนี่ย วิธีคลำ คลำยังไง อะไรยังไง คลำให้เป็นนะ อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนการตรวจมะเร็งเนี่ยก็เราก็ตรวจ แล้วถ้าเจอความผิดปกติ เราก็จะ แนะนำเขาให้เขาไปใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลที่เขามีสิทธิ์
อืม
นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รักษามากกว่านั้นค่ะ ให้ไปในโรงพยาบาลที่เขามีสิทธิ์
อืม
เช่นเขามีสิทธิ์ สามสิบ บาท เขามีสิทธิ์ประกันสังคม หรือเขามี เขาจะเลือกอะไร แล้วก็แนะนำเขาไป แล้วเราก็ติดตามว่า เออ ไปหาหมอหรือยัง หมอว่าไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็
อืม
อันนี้ก็เราก็ได้รับการสนับสนุนเหมือนกัน
อืม
จากมูลนิธิชินโสพลพนิชค่ะ
อื
ท่านเป็นเจ้าใหญ่สำหรับเรื่องของการตรวจมะเร็ง
ม ค่ะ อื
นะคะค่ะ
ม
ส่วนแรงงานเนี่ยก็เป็นแพทย์สตรีที่อาสา
น่ารัก
ยังเป็น
อื
มากค่ะ
แพทย์สตรีสูติแพทย์
ม
ที่เห็นใน
ค่ะ
นะคะ
ภาพนี่คือสูตินรีแพทย์เฉพาะ
นี่ค่ะ
อืมก็
ทาง
อันนี้ค่ะ
แพทย์ เป็นแพทย์เฉพาะทางนะ
ค่ะ
ค่ะเป็นแพทย์
คะ
ค่ะค่ะ
เฉพาะทางโดยตรงเลย
ค่ะมาตรวจให้
ค่ะ ก็เป็นที่นิยม
มาจิตอาสา
โดยตรง
ตรงนี้ค่ะ
กัน
ตรงที่ว่าแพทย์สตรี
อืม และเป็นแพทย์สตรีด้วย
สูติแพทย์
สูติแพทย์ แล้วก็เป็นแพทย์เฉพาะทาง
และก็แพทย์เฉพาะทาง
สูแพทย์ เป็นคุณหมอสูนั่นเองที่เขาเรียกกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยกยุคโซเชียลนี่ก็ทำให้กลุ่มผู้รับบริการเนี่ยแทนที่จะเป็นพี่ป้าน้าอาโบราณไอ้รุ่นอาวุโสหน่อยก็กลายเป็นวัยรุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา
แฟนนั่งรออยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แฟนผู้ผู้หญิงก็ขึ้นไปตรวจข้างบน ก็มาเป็นคู่ก็น่ารักดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เยอะมากจนเดี๋ยวนี้เราก็เลยต้องเปิดรับออนไลน์ให้เขาได้ลงทะเบียนก่อน
อืม ลงทะเบียนนัดคิวก่อน
ออนไลน์
ไม่งั้นเดี๋ยวมารอนาน
ค่ะแล้วก็นัดคิวจะได้ไม่ต้องรอนาน
รอนานค่ะ ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ค่ะน่าจะเป็นรุ่นจุ้มจิ้มเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์เข้ามาร่วมกับทางสมาคมรู้จักได้ยังไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเข้ามาร่วมไปทำงานเป็นเลขาได้ยังไงคะอาจารย์คะ
นี่ค่ะ น่าสนใจมากตรงที่ว่าถ้าประวัติความเป็นมาเนี่ย ถ้าใครได้รู้จักเนี่ยจะประทับใจ
อืม
แต่ถ้าได้เข้ามาสัมผัสเพิ่มเติมเนี่ยจะประทับใจมากขึ้น เริ่มจากอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวท่านนายกจะเห็นภาพเลยว่านอกจากเราดูแลภาคประชาชนและสังคมแล้ว
ค่ะ
ในความที่สร้าง เอ่อ ความสามัคคี เพิ่มศักยภาพ และสนับสนุนแพทย์สตรีด้วยกัน
ค่ะ
เรามีโครงการนำร่อง สอนภาวะผู้นำของความเป็นแพทย์สตรี
อ๋อ
ให้เขาสามารถมีนอกจากเสริมพลังมีความสามัคคีร่วมกันแล้ว
ค่ะ
ทำอย่างไรทำให้แพทย์สตรีอย่างเราเนี่ยมี work life balance ที่ดี
อ
เรามีภาระทั้งการดูแลของความเป็นบางครั้งท่านบางท่านก็เป็นความสตรี
ืม
ภรรยา
เป็นภรรยาเป็นแม่
แม่
แม่
บริบริบทการทำงานของ
<laughs> ผู้บริหาร
ค่ะ
แพทย์ หลายๆ
<laughs> เป็น
ค่ะ
ท่านเป็นผู้บริหาร
ลูกน้อง เป็นเจ้านาย
ค่ะ
นี่ค่ะจุดเริ่มต้น พอเข้ามาเนี่ยเราเริ่มจากโครงการที่เราเริ่มเข้าสู่เขาเรียกว่าโครงการอบรมผู้นำนะคะ
อ๋อ
เราเรียกกันสั้นๆว่า leadership
ค่ะ
ค่ะ ตัวเองเป็น leadership รุ่นสองค่ะ
ค่ะ
พอเข้ามาสัมผัสแล้วเห็นการกระทำ เอ่อ การภารกิจต่างๆของสมาคม
ค่ะ
ท่านนายกสมาคมก็เชิญชวน
ชวน
อา
เป็นเจเนอเรชันที่อยากจะต่อเชื่อมมากนะคะ
ค่ะ
เราอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับ เอ่อ แพทย์สตรีตอนนี้เยอะนะคะคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้รุ่นหก
รุ่นใหม่ๆเนี่ย รุ่น ตอนนี้เรารุ่นหกแล้ว แล้วแพทย์ที่จบใหม่ทุกทีเนี่ยตอนนี้ถ้าใครทราบ
ค่ะ
มากกว่าครึ่งเป็นผู้หญิงค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ <chuckles> กำลังจะบอก
จะทำอย่างไรให้แพทย์น้องๆแพทย์สตรีทั้งหลายเนี่ยผนึกกำลังสามัคคี
<laughs> เดี๋ยวนี้ <chuckles> อา
มีที่ปรึกษาเป็นอาจารย์เป็นรุ่นพี่
ค่ะ
ชี้นำทั้งเรื่องของภารกิจการทำงาน
ค่ะ
สิ่งที่ต้องออกไปดูแลประชาชนในยุคใหม่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
จริงๆกับเราจะทำอย่างไรที่เรายังต้องทำหน้าที่ภารกิจของการที่เป็นครอบครัว ดูแลครอบครัวให้ดี นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่เราสอดแทรกเข้ามา
อ้อ
เพราะเราเชื่อว่าเพราะขอขอประทานโทษค่ะ เพราะเราเชื่อว่ากิจการใดๆก็ตามนะคะ
ค่ะ
ในในทุกๆคนเนี่ยในภารกิจที่ทำอยู่ ถ้าเขามี work life balance ที่ดี เขาก็จะมอบสิ่งดีๆ ในการดูแลภาคประชาชนและภาคสังคมได้เต็มที่
อืม โอ้โฮ นี่ นี่แสดงว่า งานหรือกิจกรรมของทางสมาคมไม่ได้เป็นเฉพาะในเรื่องของ
ยัง ตรวจรักษา
สกระบวนการสาธารณสุข หรือว่าให้การบริการทางการแพทย์เท่านั้น
ค่ะ
ก็คือดูแลไปถึงถึงสมาชิกด้วย
ก็ต้องดูแลสมาชิกด้วยค่ะค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือเรื่องของการอบรมให้ความรู้
ค่ะ
การดูแล
ค่ะ
ในกลุ่มแพทย์
แล้วมีอีกไหมคะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยว
ในใน
เดี๋ยวท่านนายกจะมาเฉลยเลยค่ะ
อาอาจจะได้ มี แสดงว่า
กรอบสี่เรื่องใหญ่ๆของที่เราดูแลกันนะคะอาจารย์
นะคะ ซึ่ง
ก็อย่างที่ท่านนายกกล่าวมาก็คือภาค
ค่ะ
ภาคการดูแลภาคประชาชน
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ยังมีบทบาทอยู่
ค่ะ
และบทบาทต่อเนื่องมากว่า หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ในการดูแลโดยเฉพาะเรื่องของสตรีและเด็ก
ค่ะ
นะคะ ในบริบทนี้เรายังมีโครงการร่วมกับภาคีเครือข่าย
ค่ะ
ในระดับประเทศ ก็มีกรมอนามัย
อืม
โครงการตั้งครรภ์ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม
อืม
ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม
ในวัยรุ่น
อ๋อ นี่ดีมากเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
น่าจะเป็นปัญหาที่มีมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้ก็เหมือนจะเพิ่มมากขึ้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เหมือน
ก็เอ่ออันนี้ก็ทำมาหลายปีคือโดยที่เราตระหนักว่าปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยแพทย์เนี่ยเราเจอปลายทางเขาท้องแล้วถึงมาหา
ต้องเรียกว่า
ค่ะ
เราแต่ปัญหาก่อนที่จะมาถึงมาหาเราเนี่ยมันพันละมันพันละเกอะไรเนี่ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้นำไปสู่การป้องกันป้องกันให้มันได้ผลจะได้ไม่ต้องมาสิ้นสุดด้วยว่าต้องทำแท้งไหมต้องดูแลยังไงอะไรแล้วก็เด็กจะได้ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ลงไปนำร่องที่จังหวัดนครสวรรค์คือไปไปคุยกับครูในโรงเรียนเลยค่ะ
ค่ะ
คุยเรื่องเพศศึกษาว่าจะสอนกันอย่างไรโปรแกรมควรเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ต่อมาก็ยังอันนั้นตอนแรกที่ทำเนี่ยอันนี้ก็หลายปี
ค่ะ
ห้าหก ปีแล้วนะคะทำที่อำเภอตาคีคลีแล้วก็
ที่นครสวรรค์นะคะอาจารย์ค่ะ
นครสวรรค์ค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จก็มาขยายผลขยายผลคราวนี้เราก็ไปในระดับจังหวัดท่านผู้ว่าท่านเอาด้วยก็ในกรมการจังหวัดก็ดึงภาคส่วนต่างๆพยายามทำให้เรื่องนี้เข้าไปอยู่ในกระทรวงศึกษาให้เขารับให้
ค่ะ
อืม
ได้เพื่อว่าจะได้ช่วยเราในการที่จะไปดูแลเด็กแล้วก็ณขณะนี้ก็ขยายไปในของนครสวรรค์ประสบความสำเร็จทางสสสก็เลยบอกว่าอยากให้สมาคมช่วยขยายไปในจังหวัดอื่นได้ไหมคือตอนแรกที่เราทำที่
อืม
นครสวรรค์ที่เดียว ตอนหลังนี้ตอนนี้ณขณะนี้เนี่ยจนถึงปี
ค่ะ
หกเก้า เนี่ยทำอยู่ใน สิบ จังหวัด
ค่ะ
โดยให้ทางจังหวัดเนี่ยทางสมาคมเข้าไปเป็นเหมือนกับว่าไปเป็นตัว catalyst เป็นความร้อนแฝงไปกระตุ้นให้เกิดการดูแลกันในระดับจังหวัด เพราะจังหวัดเขามีเครื่องมือพร้อม มีหน่วยงานพร้อม
อืม
มีองค์กรพร้อมที่จะดูแลอยู่แล้ว เราเข้าไปกระตุ้นให้เขาเกิดความร่วมมือกันไป
เหมือนเป็นที่ปรึกษาพี่เลี้ยง
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นคนยุให้เขาทำ
ค่ะ <laughs> คน
ยุให้ทำทำหรือยังทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นจิ๊
เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะคะท่านนายก
อา
กซอว์ให้ช่วยทำอย่างนั้นนะคะ
เราเป็นเชื่อมต่อค่ะ
แล้วก็อยากให้ทางศึกษาได้เข้าไปดูทางศึกษาก็มาทุกแห่งเลยทาง
ค่ะ ดี ดีมากเลยค่ะอาจารย์
การศึกษานอกโรงเรียนประถมศึกษามัธยมศึกษามหาวิทยาลัยได้เข้ามาช่วยกันนะคะกระทรวง พัฒนาสังคมแล้วก็กลุ่มเยาวชนก็มาช่วยกันด้วยก็คือป้องกัน
ค่ะ
อันที่สองถ้ามันพลาด
อืม
ส่วนใหญ่เด็กพลาดเนี่ยกลายเป็นเด็กเรียนดีมันไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันทางสังคมค่ะน่าสงสารเราก็
อืม
หรืออาจจะไม่ทันได้ระแวดระวังป้องกัน
เอาถ้า ไม่ทันเอ อไม่เท่าทันในด้านนี้เราก็อยากให้ว่าทำไงเขาถึงจะ
อืม อืมๆ อืม
ต่อไปต่อได้เรียนต่อได้ลูกก็ได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามไปยุตรงนี้ให้เกิดกระบวนการที่
อื ม
กลไกในจังหวัดค่ะอันนี้ก็คือ
อืม
ค่ะ
สมาคม
อันนี้อัน
ณขณะนี้กำลังทำ
กำลังทำอยู่ อันนี้เพียงแค่
กำลังทำที่เป็นอีกโครงการหนึ่งน้ำจิ้มเล็กๆนะคะ
อันอันนี้อีกอีกหนึ่งโครงการน้ำจิ้มเล็กๆในข้อที่หนึ่ง
<chuckles>
เห็นอาจารย์บอกว่ามีตั้งสี่ด้าน
ค่ะ สี่ด้านค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนที่หนึ่งเวลาหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อในตอนหน้าอีก
อ๋อ
อีกให้ครบทั้งสี่ด้านเลยแล้ว
อีกสามด้าน
โอเค
ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีกิจกรรมที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
การ
ค่ะ
ประชุมวิชาการเรื่องของความรู้ต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นอีกด้านหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ายังไงก็ต้องติดตามต่อค่ะ ยังมีเรื่องของภารกิจต่างๆมากมาย ซึ่งลงท้ายอาจารย์ไว้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ประเด็นและบอกเลยว่าใครมีลูกสาวก็ต้องใกล้ตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือพลาดหรืออะไรเนี่ยเราจะสามารถปรึกษาใครพึ่งใครหรือทำอะไรยังไงได้บ้างเนี่ยต้องมาติดตามต่อในตอนหน้านะคะ ยังไงก็ตามคุณผู้ชมก็ยังสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันที่เวลาเดิมนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถรับชมสดๆและก็ย้อนหลังค่ะผ่านทางโซเชียลมีเดียของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง True ไอ ดี Facebook YouTube Channel หรือว่า ไอ จี นะคะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะ ตอนนี้จุ๊บจิ้มและอาจารย์ทั้งสองลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ